ครับวันนี้พบกับช่อง BSM ผู้ชายอารมณ์ดีแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำ นี่เลยไก่ KFC ไก่กินกัน มาวัตถุดิบก็มีแค่นี้ครับ มีแค่นี้เลยสามอย่าง
แป้งโกกิแล้วก็แป้งทอดกรอบ
อ่ามา อัน อันดับแรกเลยเราคือต้องล้างไก่ให้สะอาดก่อนเนาะ
นี่
ซึ่งเราล้างมาแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย
ครับ แล้วก็มาเลยครับ นี่เอาลงไปคลุกที่ ที่แป้งตัวนี้ก่อน
แป้งเปียกที่เราผสมมาแล้วนะ
เอาลงไปพร้อมกันเลยแล้วก็หนูค่อยเอาช้อนคน อ่า ลงไปคลุกก่อนครับ อีกอันนึง โอเค คนครับ คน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 ให้มันให้ตัวแป้งมันมันไปเกาะที่ไก่ ให้ตัวแป้งมาเกาะที่ไก่ครับ คนสลับกันลงไป ให้มันทั่วนะนะ อ่า แป้งต้องให้ติดให้ทั่วนะครับ ทุกคน ไม่งั้นมันจะไม่ มันจะไม่เกาะแป้งตัวนี้นะครับ ต้องให้มันติดให้ทั่วเลย ทั่วยังครับ
พอแล้ว
ทั่วแล้ว เอาหยิบมาทีละชิ้นครับ เอาลงในนี้ครับ ทิ้งปึ้ง เอามาครับ มาให้ครบครับ ครับ ลงเลยครับ เอาลงเลย วิธีทำง่ายๆเลยครับ ดูมาจาก YouTube เหมือนกันครับ ทิ้งลงไปครับ ทิ้งลงไปเลย อ่า แล้วเราก็ปิดฝาครับ
ปิดฝาด้วยนี่
ปิดฝาด้วยจานนี่แหละครับ
ก็
เขย่าครับ เขย่าไปให้ทุกทิศทุกทุกทิศทางเลยครับ แรงๆครับ ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นลงขึ้นลงก่อน
ว่า
อ่า แรงๆแรงๆครับ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแรงๆเราเขย่าเพื่อให้มันเป็นเกล็ดครับผม นี่ เขย่าก่อนครับ เขย่าให้มันเป็นเกล็ดเนาะ อ่าอย่างนั้นแหละ
ไปยัง
อย่างนั้นแหละ แรง
แป้งก็จะหลุดออกหมดเลยนะ
ๆใช่ มันก็จะเป็นเกล็ด เหลือแค่เกล็ดครับ อ่าเปิดดูก่อน เป็นไงครับ
นี่
อ่ายกขึ้นมาให้ดูชิ้นหนึ่งครับ
นี่มันก็จะเคลือบหมดเลย
นี่ครับมันก็จะ มันก็จะเป็นเกล็ด อ่า เหมือน เหมือน KFC เลย ถ้าเราต้องการเกล็ดเยอะกว่านี้ก็ปิดฝาครับ แล้วก็เขย่าอีกนิดนึงครับ เขย่าอีกนิดเดียวครับ อ่า โอเค มาครับ นี่อ่ะหยิบมาวาง
นี่ มันก็จะเคลือบหมดเลย
วางเบาๆนะครับ เดี๋ยวเกล็ดหลุดครับ นี่ให้ดูก่อนเนาะ นี่ โอ้ สวย นะครับ วางเลย วางเลยครับ สาม
เคลือบหมดเลย
เออหงายขึ้นให้ดูหน่อย อ่า นี่ครับ หมดยังครับ เอามาใส่ที่เหลือให้หมดเลยครับ
หมดแล้ว
เอาเทเลยครับ อย่าอย่าเทนะครับ เดี๋ยวน้ำมา <laughs> เดี๋ยวน้ำมาด้วย นี่ เอาที่เหลือมาใส่ครับ เพราะมันลงพร้อมกันไม่ได้ครับ มันเต็มหม้อ อ่ะ โอเค คลุกเลยครับ คลุกเลย นี่ครับ
ใช่
ระหว่างนี้เดี๋ยวให้คลุกก่อนเดี๋ยวเราพามาดูนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นเกล็ดอย่างเงี้ยครับ พอเราไปทอดปุ๊บมันก็จะเป็นขึ้นเกล็ดเหมือน เค เอฟ ซี เลยครับ สวยไหมครับทุกคน นี่ นี่ครับ แป้งก็นี่เลยครับ แป้งทอดกรอบอันนึง แล้วก็
แป้งโกกิ
อ่า hot and spicy ที่เพิ่มรสชาตินิดนึงครับ อีกอันนึง
ให้มีสีแบบนี้
จะให้มันเป็นสีสวยๆ โอเคครับ มาใส่เลยครับ เหมือนเดิม ใส่เลย ใส่เลยครับผม ใส่เลย ใส่อีก เอาน้องพิมพ์เปิด ดึงเลย ไม่เป็นไร เปิดใส่อีกนิดนึงครับ
อิชะ
อ่า เทลงไปเลย บีบ บีบ ใช้ระบบบีบ อีกครับ อีกครับ โอเค วางไว้ก่อน ลุยครับ
ก็ทำเหมือนเดิม
เราทำให้ดูแบบเรียวๆเลยนะ ไม่ต้องตัดต่อเลยนะ
นี่
จะได้แบบ ง่ายๆเลย นี่ นี่ โอ้โห
น
ดูเกล็ดครับ
ี่หายไปเลย
ดูเกล็ดครับ ดูเกล็ดครับผม ดูขึ้นเกล็ดครับ เอาอีกนิดนึงครับพี่พิมพ์ อีกนิดนึงครับ
ไป
นี่ครับ ไม่ต้องไปเสียดายครับ
มันก็จะฟุ้งๆหน่อยนะคะ
อ่า ให้มันออกไปเลยครับ ไม่ต้องเสียดายครับ โอ้โห มาหยิบออกมาครับผม
นี่
นี่เอา นี่นี่นี่เอาวางวางนี้ นี่ สวย นี่ครับ มาเลยครับ เอาวางเลย วางเลยครับผม หยิบวางเลยครับ
นี่เคลือบหมดหมด
เคลือบ เคลือบมาเรียบร้อย เราก็จะมีซอส เอ้ย พี่ลืมบอกให้หนูซื้อซอสเอ้ย ซอสพริกมาด้วย ซอสมะเขือเทศมีแล้ว โอเค เอาไม่ต้องเอาไปไอ้นี่นะ เออ หยิบขึ้นมาเลย เพราะ เพราะเดี๋ยวเกล็ดมันจะหาย
อ่า
อ่า ครับ
หมดแล้ว
เรียบร้อยครับ มา เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการเอาลงหม้ออีกทีเลยนะครับผม ไปแบบเป็นแบบเรียวๆเลยครับ เห็นปะ
โอ้
เฮ้ยโคม
ย
เฮ้ยมันมีเงินนะ ถ้าเป็นโคมแบบนี้มันจะมีเงินนะถูกปะ
ก็มันเป็นโคมลม
เนี่ยทุกคนเห็นปะทุกคนเห็นโคมลมบ้านนู่นอ่ะ
เฮ้ย
ใหญ่มากเลยอ่ะ
เหรอ
เออถ้าคือถ้าเป็น บ้านเราภาคอีสานเรามันจะมีเงิน
ใช่เพราะมันปล่อยทุกข์ปล่อยโศกไง
เขาจะ เออก็
เอาแล้วมันจะไปลงไหนอะ
ก็ลงที่ไหนคนคนที่เจอก็ถือเป็น
ข้ามจังหวัดข้ามอะไรไปเลย
เป็นโชคดีไป
มันจะลงตรงเราปะ
ไม่ไม่น่าลงเพราะว่าตอนนี้มันกำลังขึ้นโอเคไปครับไปครับ ดูครับนี่ครับตอนนี้กำลังจะเอาส้มตำเฮ้ยไม่ใช่เอามะละกอไปกินกับ
มาแล้ว
เค เอฟ ซี ตำไปตำกินกับ เค เอฟ ซี ครับ
แต่ว่าได้มะนาวมาก่อนนะคะ
แต่ว่าได้มะนาวแล้วครับโอเค
อ่ะ
อ่ะสองขึ้นบนเลยครับมา ดูว่าสูงไม่สูงครับผมทุกคน
ตกใส่หัวแน่เลยว่ะ
ใช่
นี่ก็ลงน้ำ
อ่า ขยับเข้าไปอีกนิดนึงครับ
เร็วดิ
เข้าไปอีกครับ
ร้อน ติดหลังคาไม่ได้กินเลย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้กินนะ
เออติดหลังคาแน่เลย
เฮ้ยเฮ้ยสุดยอด
เฮ้ย
โอ้โหเต็มหน้าเลยอ่ะ
ทันปะ
มันกัดนะเนี่ยต้องไปรีบล้าง
เอาไปเลยไปล้างกันเลยครับโอ้โห
นี่
สุดยอดครับผมไปเลยไปวิ่งตามเลยพิมพ์วิ่งตามเลย ไปเลยถ่ายใกล้ไป
ไปลูกไปไปเร็ว
ไปวิ่งวิ่งเฮ้ย
มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ทั้งหมาทั้งคนอะไรก็ไม่รู้
ไปเลยไปเลย
ยางมันกัดหน้า
นี่นะฮะ
เปิดปิดได้หอยที่เราต้มไปแล้วนะครับ อันนี้ของพี่เก๋พี่สาวทางนาเชือกฝากมา เราก็ต้มไปแล้วเรียบร้อยครับเดี๋ยวกินกับส้มตำแล้วก็ เค เอฟ ซี ตอนนี้เรากำลังเตรียมน้ำมันอยู่ครับ แป๊บนึงมันกำลังมันร้อนมากครับเดี๋ยวเราให้มันเย็นกว่านี้ก่อน
ไปไหนวะ
นี่ครับ เดี๋ยวรอดูตอนเอาไก่ลงเลยครับผม ไก่ลงแล้วมาเรามาดูกันครับผม
นี่
นี่ ลงปล่อยลงเลยปล่อยลงเลย พี่พิมพ์มาไก่ลง ระวังมือนะระวังมือ ปล่อยลงไปเลย นี่ครับเรากำลังเอาไก่ลงเอาลงให้ให้ท่วมเลย
อีกปะ
เอ๊ะเดี๋ยวระวัง
เฮ้ยมันจะล้น
น้ำมันจะล้น น้ำมันจะล้น โอเคเอาลงอีก แต่น้ำมันเยอะไปเอาลงด้านข้างด้วย ด้านข้างอ่าเอาลงด้านข้างเอาลงด้านข้างให้หมดเลย ตรงกลางมันเต็มแล้วเอาลงด้านข้าง
ไปอะ
โอเคเอาแค่นี้ก่อนครับรอบแรก อ่า พอแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูตอน ตอนเหลืองเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวรอดูตอนเหลืองให้เหลืองกรอบแล้วค่อยมาเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนะครับ
ให้เหลืองกรอบ
เรียบร้อยแล้ว เราจะทำส้มตำด้วยครับ กินกับ KFC แล้วก็ ต้มหอยหอย แล้วก็มีทีมงานก็คือ หนึ่งสองเฮ้ย มีทีมงานของเราเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ว่าทีมงานเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูทีมงานกินกุ้งโอเคนี่ครับ
มานี่มา
เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำส้มทำส้มตำกินเก็บ เค เอฟ ซี นะครับวันนี้ นี่ครับ เดี๋ยวรอเลยทุกคนได้ที่แล้วเรามาคีบออกกัน อ่า ทีละชิ้นทีละชิ้น มาเลยเดี๋ยว ครับอ่าสวย นั่นแหละมาเลยครับ สวยโอ้โหทุกคนดูดิ ดูดิทุกคนเหมือน เค เอฟ ซี ไหมครับ
กรอบมาก
กรอบมากครับ โอ้โหขึ้นมาไม่มีน้ำมันติดมาด้วยเลยครับ เดี๋ยวครับขึ้นแบบร้อนๆเลยนะอันนี้ มาเลย ทุกคนไม่ต้องโฟกัสที่ผนังนะครับ เพราะว่าตรงนี้ครัวที่เราใช้มานานมากเลย เดี๋ยวทำค่อยทำครัวใหม่ เอาเลยครับวางเลยวางเลยไม่เป็นไร วางเลยวางเลย โอเคเอาอันใหม่มาลงอีกครับเร็วๆด่วนเลย โอเคครับผม
อุ้ยโดนมือปะ
ไม่โดน โอเคครับโอ้โหทุกคนดู น่ากินไหมครับทุกคน นี่ได้ยินเสียงปะ
หมดกรอบ
โอ้โหเดี๋ยวเราไปกินพร้อมกันครับพี่พิมพ์เอาลงเลยครับ เอาลงเลยทอดต่อ
โอ้อันนี้ชิ้นใหญ่มาก
เอาลงเลย อ่าไปเดี๋ยวเราไปดูอีกทีตอนเราเริ่มกินกันเลยครับผมโอ้โห
นี่
กินกับส้มตำกับ เค เอฟ ซี นะครับ โอ้โห ฟังเสียงให้ทุกคนฟังเสียงหน่อย อ้าว สุดยอดครับ ไปตามส้มตำกัน ไป เอาเผ็ดไหม เผ็ดใช่ไหม กี่เม็ดพอยังพอแล้วครับทุกคนแล้วก็กระเทียมไม่ใช่พริกแห้งผสมครับ ต้องแบบจี๊ดจ๊าดนะครับ จุดเจ๊ป๊อปต้องจี๊ดจ๊าดโอ้โห ไปครับ ใส่เส้นเข้าไปเพราะไม่ให้อะไรครับ ไม่ให้กระเด็นนี่แม่ครัวส้มตำของเรา ใส่เส้นเข้าไปไม่ให้พริกกระเด็นนะครับ ให้มันอะไรนะให้มันละเอียดด้วยครับ เออ พี่ว่าเรากินไหมลูกว่าพี่ว่าก็รอครับรอกินไก่แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศครับ โอ้สามลูกแล้วก็มะกอกน้ำจิ้มไก่เป็นไงบ้าง ไปยืนคุมเลยแป๊บเดียวต้มตำแป๊บเดียวแล้วก็มะนาวครับเมื่อกี้มะกอกแล้วก็มะนาวหนึ่งซี่นะถูกไหมแล้วก็ผงชูรสผงชูรสนี่ใส่แค่ไหนครับ ปลายช้อน ได้ไรแต่ปลายหน่อยแต่หน่อยโอเคแล้วก็น้ำปลาครับผม นี่สูตรเชฟป๊อป แล้วก็น้ำปลาร้าหมาตำครับใครตำก็อร่อยครับผมใส่แค่ไหนครับ
สองช้อน
สองช้อนครับปลาร้าสองช้อนนะทุกคน พร้อม อ่ะแล้วเราก็เขาเรียกว่าภาษาอีสานเรียกว่านัว ใส่มะเขือทำไมอ่ะ
ไม่ชอบ
ไม่ใช่ชอบก็ใส่เลยแล้วแต่มะเขือด้วยนี่ตัดเป็นชิ้นเล็กครับผมนี่มะเขือพวงไม่ใช่มะเขืออะไร
ก็มะเขือเนี่ย
มะเขือเฉยทุกวันไปกินน้ำอะไรลูก เดี๋ยวครับนัวนัวนัวครับ เอาเพียงถ้าสุกแล้วขึ้นเลยนะแต่ถ้ายังไม่สุกยังไม่ต้องขึ้น
เส้นลงค่ะ
เอาเส้นลงเลยครับนี่ ทุกคนได้กินไหมตอนนี้ผมแบบท้องร้องหิวข้าวเลยดูสีก่อนครับผม จะไปจานเลยสดเลยนะ
ตักไหม
ไม่มีตักหอยไปเลยครับเอาไว้ก่อนยังไม่จับมันไม่ตักหอยมาก่อนเอาชิมก่อน ไง จิ๊ดจัดขาดอะไรครับน้ำปลาร้านิดนึงครับไปน้ำปลาร้าหมาตำอีกครับนี่
หวานนะ
ที่ผมบอกว่าน้ำปลาร้าหมาตำก็คือคือใครตำก็อร่อยนะครับไม่ใช่ยี่ห้อเขาชื่อยี่ห้อหมาตำนะ ก็คือใครตำก็อร่อยเพราะว่าน้ำปลาร้าอร่อย
บอกชัวร์
เรียบร้อย เห็นไหมเรียบร้อยครับตักเทใส่จานเลยครับอ่ะเทใส่จานก่อนเลยครับ เทใส่จานก่อนครับ อ่าเดี๋ยวก่อน โอ้ ว้าว โอเค อ่ะ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาดูกันตอนกินอีกทีเลยเอาหอยมาแล้วหอยมาหอยวางหอยวางครับโอ้ยหอยเสียงทีลงนี่นะหอยมาแล้วนี่ KFC ครับเราทอดเรียบร้อย โอ้โห แก้ว สุดยอด เป็นไงบ้างครับ คนตำ พูดกับกล้องนะครับ
อร่อยค่ะ
นี่ครับ ส้มตำอร่อยไหม เอ้ยไปไหนอะ ขอไก่ชิ้นหนึ่ง โอ้มาครับทุกคน เดี๋ยวกัดให้ฟังเสียงเลยเนี่ยมา ไม่รู้ว่ากรอบแค่ไหนกัดให้ฟังเสียงเลย กรอบไม่เท่าไหร่ครับ
ร้อนร้อน
ร้อน แต่กรอบมากครับบอกเลยว่ากรอบมาก
ใช้มือไม่แซ่บ
น้องพิมพ์ลุย สุดจัดอะ
หมด
ใช้เวลาทำก็ไม่นานนะ ใช้เวลาทำไม่นานประมาณชั่วโมงหนึ่งครับทั้งหมด
ประมาณชั่วโมง
นี่โห
ไม่ไม่โทรหายายหน่อย ไม่โทรหายายหน่อย
พอแล้ว อืออร่อยครับ ส้มตำเป็นไง
อร่อย
แซ่บปะ อืม KFC แม่งอร่อยอ่ะทำเอง ชิมส้มตำหน่อย อืมนัวมาก
อร่อย
อร่อยนะน้ำตำอร่อย น้องพีมชมว่าอร่อยเลยครับ
กรอบแซ่บ
อืม
แม่มาจาก
มีมะกอกด้วย
บ้านอ่ะ
อืม แม่มาจากไหน
มันจะ มาจากน่าจะต้นจากอยู่บ้าน
อืม
มันจะแบบ
นี่ครับ
เปรี้ยวอยู่แต่มันหวาน
อืม คำนี้นี่แบบสุดยอดเลยนะทุกคนดู โอ้โห
ไหนที่เราไปไหนอะน้องพิม หมดแล้วหรอ หมดแล้วมันจะหมดแล้ว
ส้มตำด้วย ได้ไหม
มาก
นะครับทุกคน กินข้าวกันยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ก็จะมีคลิปแบบว่า ส่วนมากก็จะเป็นรถวิบากเนาะ
อืม
ไปขี่รถวิบากกันแล้วก็ ก็จะมีคลิปแบบปาร์ตี้นิดนิดหน่อย
วันสบายสบายไงวันนี้
วันสบายๆของพวกเรานะครับ เจอกันครับทุกคนปิดคลิปหน่อย บ๊ายบายหน่อย สวัสดีครับ